นานี้ใช้ไร่เทพทำให้ข้าวรวงใหญ่เมล็ดเต็งเมล็ดเยอะ ต้นข้าวแตกกอดี ผลิตภัณฑ์ของไร่เทพมีทั้งไร่เทพ ดินเทพ และโลกเขียว สามพลังที่จะช่วยให้ชาวนามีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ใช้ผลิตภัณฑ์ไร่เทพตั้งแต่เริ่มเตรียมแปลงตีดิน หมักฟาง ลูบเชือกใช้ไร่เทพแช่เมล็ดหรือฉีดเมล็ดก่อนหว่าน เพื่อให้แตกรากแทงหน่อดี ถ้าเริ่มต้นดี อะไรอะไรก็ดี
ปุ๋ยที่เดือนเต็ม
อย่าอย่าเพิ่งเลิกนะตัวเนี้ย เพราะว่าสุดยอดของตัวเนี้ยคนตายกันตายก็อยู่ตัวนี้เลยนะ
รากขาว
มัน
รากขาว
ผมผมเห็น
รากยาวรากขาว
รากมันเดินดีขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ผมใช้ไร่เทพ
เออ
อันนี้ถ้าไม่ใช้น่ะต้นข้าวเนี่ยจะอ่อน
อ่อน
ใช้แล้วมันแข็ง
ไร่เทพนะครับแน่นอนครับผมยอมรับเลยครับ
ทำนามาเยอะแยะแล้วไม่เคยเจอเพิ่งเพิ่งจะเจอยาดีนี่
ของเขาดีจริงๆ
ๆ ถ้าต้องการผลผลิตเพิ่มต้องเริ่มที่ไร่เทพ